ตึงๆ พี่น้องแซ่บๆ มันจะไข่ค่ะ สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาขุด แมงจิโปมเนาะ หรือว่าแมงจิหล่อนั่นเอง <laughs> นี่ ตอนนี้ก็อยู่บ่องควายเพิ่นแหละเนาะ ช่วงนี้จิหล่อมันสิออกแปนพี่น้อง เพราะว่ามันนั่นแบบได้ผสมพันธุ์ตัวแม่แหละเนาะ ตัวแม่มันก็ไข่เริ่มออกไข่สิเบิดแล้วพี่น้อง จิหล่อกะบ่อยากมันปานใดแล้วเนาะ เพราะว่ามันใกล้สิเบิดยามมันแล้วพี่น้อง ข้าวกะขึ้นเล้าแล้วเนาะ ตัวแม่อะช่วงนี้อันมันวางไข่กะ เอ้ย เห็นบ่ ซับเลย ตัวแม่มันสิอยู่เลิกเนาะ ตัวผู้มันสิอยู่ตื้นตื้น ซับซ้ำพี่น้อง <laughs> นี่ได้ของเฮาก็ได้ <laughs> ของเฮาก็ได้น้อยหนึ่ง กะคิดว่าคือสิบ่เต็มดอกเนาะ มันสิอยู่กับตัวแม่อยู่บ่เนาะ ตัวแม่นี่เลิกแฮงได้พี่น้อง คือสิบ่อยู่ดอก แต่ว่าเป็นด่านเลิกเลิก โอ้ อยู่ แต่ว่าด่านมันเลิกแฮงเนาะ มันใส่แบบเป็นตัวผู้บังหน้า ตัวแม่อยู่เลิก หึ ไผยิงเนี่ย ดังตึมโลด เพราะว่ามันให้ตัวแม่วางไข่พี่น้อง ควายนี่ได้ตัวเถิกแล้ว เดี๋ยวมาหาตัวแม่พี่น้อง ช่วงนี้คนออกขุดหลายหลาย เพราะว่าจิหล่อมันตื้น ตัวเถิกตื้น อันจิหล่อมันออกแปนนำนะ ลามไปเลยๆ เลยพี่น้อง จักสิได้จักโตแหละ เลิกแฮงได้ตัวแม่ น่ะ มันวางไข่แล้วพี่น้อง เนาะ มันวางไข่แล้วบัดนี้ มันก็สิโตน้อยลง <laughs> ตัวน้อยลง มันก็สิบ่มันเนาะ ช่วงเขาเกี่ยวข้าวมันกำลังซ่อนกันพี่น้อง ตอนนี้เห็นไว้อยู่สามควย แต่มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ อยู่นี่ควยหนึ่งพี่น้อง นี่ คือหูเพิ่นเนาะ เดี๋ยวมาขุดกันเลยพี่น้อง ตัวเทิกนี่สิอยู่ตื้นแห้งแห้ง ทันแล้วพี่น้อง เป็นตัวเทิกเนาะ มันก็น่าจะมีตัวแม่แหละเนาะพี่น้อง ตัวแม่น่าจะมานี่ มีหูมานี่พี่น้อง นี่ เอ้า บ่มี บ่มี บางทีก็เพิ่นแบบตันหูเมียน แล้วมันก็สิเป็นด่านไปเนาะ เอาละ <laughs> ป้าให้เพิ่นวางไข่พี่น้อง ไว้กินปีหน้า อันนี้หูตัวแม่เนาะ พี่น้อง ได้ตัวเทิกเนาะ เดี๋ยวตัวแม่มันมีอีกหูหนึ่ง ตัวนี้ยังพี่น้องนี่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้วางไข่ ยังตุยๆ อยู่ แซ่บๆ ตุ๊บ ลูกสาวก็มาเฝ้า มาจะเลี้ยงงัวได้ นี่หวยนี่พี่น้อง หวยนี่หักสองโต แน่นอน ขั้นตอนแรกนี่โตผูก่อน ต้นๆเลยพี่น้อง อย่าเบิ่งใกล้แล้วเด้อพี่น้องจังหน่อยค่อย สาขี้ดินยันไปถือชูเจ้าหะนะ <laughs> ยับออกในจักน้อยเนาะ ตรงๆเลย เห็ดเลิกกระดอกกระเดียแท้ป้าดตะ ฮะน่ะ <laughs> อาก้อย หาอาหารแรงพี่น้อง ดีดกินข้าวตาเจ้าของ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถาเบิ่งน้ำกันเนาะว่า เฮาสิได้ลายสำใด อาหารแรง ไปขั่วกินพี่น้อง คนกับสิคุดลายแน่เนาะ เดี๋ยวไปถาเบิ่งน้ำกันบัดตอน กลับบ้านไปเลยพี่น้องเดี๋ยวขอโตคุดสักก่อนเนาะ ยานมันค่ำมันมืด คิดอยากกินขั่ว ก้อยกะแซบแต่ว่าก้อยหา มื้อนั้นคุดไปก้อยแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าสีคุดไปขั่วกินเนาะรอบนี้
ใหญ่ฮะได้เกินแต่กระแต
<laughs> ตอนนี้ก็มาหอนเฮือนนะมาเบิ่งพี่น้อง บ่มีขวดแมงจิโร่ค่ะมีแต่คนขุดขอลงดีๆแน่
มีได้หาไปเลี้ยงงัวบ่
ผูกว่าแล้วบนเรื่องงัวเบิดเลย
เออ
อะโอ้ย แต่แมงจิโร่น้อยเดียวมื้อน่ะขุดแป๊บเดียวได้จิโร่บักหลายนึง แท้เจ้าของอีแม่มาเทศไหม
แล้วน่าของเพิ่น
ให้ดูได้ของเฮาค่ะ
เต้ ว่า
ของอีแม่ โอ้ยอีแม่ก็ช่องสามโตกันอะไร
บ้าไผเอา
เออหลายเอ้ย
ยังบ่ทันได้ถอกเบิดก็เว้าก่อนนะ
เด้หลายแล้วพอขวดแล้วเด้ฮะ
แล้วก็อีเว
อ้าวก็เพิ่มกันเนาะอีช่างไปขุดน้อยเดียวนึงไปขุดในนี่นึงบ่ได้ไปไกลๆ ใส่ขี้ใส่ขี้ ให้สปันซีใส่ขี้ก่อนพี่น้องแล้วเอาไปขั่ว <laughs> หัวนี่แม่นาง
หัวได้ จะสิตื่นเสียงหัวเฮาอีก
มาตื่นนา หน้าดำแห้งเลยนาง มึงเงยหน้าขึ้นนะหน้ามันขาวขาวได้ป้าสุเป็นแว่น ใส่ขี้พี่น้อง <laughs> งามอยู่ดอกโอ้ยยัดแต่บ่งาม
ดำแต่กระดำกว่า
ให้สปานใส่ขี้ไม่จิหล่อเนาะดำในซ้าย FC ยังว่าสปานนี่งาม หาบเข่าก็ได้แข็งแรงกำเป็นมัดมัดไปเป็นมวยปั้มก็ได้
ฉันมีกล้ามนะ
ให้เพิ่นใส่ขี้ไม่จิหล่อขั่วกินเนาะ เหลือง <laughs> เอาล่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์เนาะ กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อ กับน้องปานดำไปก่อน
เออ
อาหารแลงพี่น้อง อาหารมันนอกมันนาเดี๋ยวสิแหละ แต่ละมื้อหาแต่ของอยู่ของกิน เช้าเที่ยงแลงกินอันหนึ่งยังอันหนึ่ง <laughs> กินอันหนึ่งและยังอีกเวลาหนึ่งเนาะ ไปก่อน